ไปสมุยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปสมุยกันค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือเราไปเช็คอินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่เราของบางกอกแอร์เวย์ค่ะ วันนี้เราก็เดินทางกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ อันนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินสมุยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรา จองแพ็กเกจไว้กับทางโรงแรม ก็เลยจะเป็นรถโรงแรมมารับเรานะ คือเรานะคะจะต้องจองทั้งหมดสามคืนนะคะ ก็จะได้แพ็กเกจที่เป็นรถโรงแรมมารับนะคะ ก็คือไปรับไปส่งสนามบินฟรี วันนี้เราก็จองโรงแรมกับ Hyatt Regency สมุยนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหาคนมารับก่อนนี่นะคะ เราก็เจอรถโรงแรมแล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะ ไปเจอกันอีกทีที่โรงแรมเลยค่ะ ถึงห้องพักกันแล้วนะคะทุกคนเราก็จองเป็นห้อง Ocean View ไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไป room tour กันค่ะว่าห้องเป็นยังไงนะคะ ห้องน้ำ เราไปเก็บของกันมาแล้วนะคะแล้วก็คือตอนนี้เรากำลังจะไป ทานข้าว เราก็เลยถาม ฟอนว่ามีร้านไหนที่แนะนำบ้างที่เป็น local นะคะเขาก็เลยบอกว่าให้ไปที่ร้านครัวคุณหญิง ก็คือเราไม่ได้เช่ารถมาด้วย เราก็เลยอยากได้ร้านที่แบบไม่ไกลมากนะคะ อันนี้เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นเดินออกมา แล้วก็ให้เดินแบบไปประมาณ คือขึ้นเนินไปอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าแบบมันใกล้ไหมคือตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสองแล้วแบบแดดเปรี้ยงมากมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนที่ร้านครัวคุณหญิงนะคะ เอาจริงๆคือมันก็แบบไม่ได้ไกลมากนะคะ แต่ว่าคือมันร้อนมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหนื่อยนะคะ คือพอมาถึงแล้วเนี่ยร้านก็แบบบรรยากาศดีแล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับคนที่ร้านนะคะเขาบอกว่าแบบเดินมาเขาก็เลยถามว่าพักโรงแรมอะไรแล้วก็เลยบอกว่าพักไฮแอทนะคะเขาก็เลยอ้าวมีรถไปรับไปส่งได้ด้วยนะอ้าวเราก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวขากลับนะคะเขาก็จะไปส่งเรานะคะ ส่วนใครที่แบบว่าพักโรงแรมที่อยู่แถวนี้หรืออะไรยังไงนะคะ ก็ลองมาถามที่ร้านดูได้ว่าเขามีบริการไปรับไปส่งหรือเปล่านะคะ จะได้ไม่ต้องเดินมานะคะ วันนี้นะคะทุกคนที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีแกงส้มสับปะรดค่ะ แล้วก็สตอผัดกะปิกุ้งนะคะ วันที่สองค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็เช่ารถนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านแมรี่โกค่ะคือฝนตกนะคะ เดินมาก็เปียกนิดหน่อยคือไม่นิดแหละเปียกเยอะอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นอีกร้านนะคะ ที่พนักงานที่โรงแรมเนี่ยเขาแนะนำมานะคะว่าอาหารอร่อยแล้วก็เป็นแบบแนว local local นะคะ ซึ่งแบบ เราก็ อะไรนะ
ทำไมไม่บอกว่าคนท้องถิ่นแนะนำมา คนท้องถิ่นนะคือมาปาง
โอเคค่ะ ก็คือคนท้องถิ่นแนะนำมาด้วยนะคะ ก็คือคนแนะนำมาเยอะมากนะคะร้านนี้อ่าเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะคะ ว่าอาหารจะเป็นยังไง ข้าวนะคะ น่ารัก <laughs> อ่ะนี่นะคะ ก็จะมีแกงกันเชียงปูใบชะพูหมี่หุ้นค่ะ แล้วก็ กุ้งผัดกะปิสตอนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่ที่โคโค่แทมกันนะคะ บรรยากาศดีมาก